ปัญหาเศรษฐกิจการคลังระหว่าง พ.ศ. 2453 ถึง 2475 ภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งได้เกิดภาวะเศรษฐกิจโลกตกต่ำอย่างรุนแรง โดยเริ่มต้นที่ยุโรปก่อนที่จะขยายไปทั่วโลก และได้กระทบมาถึงประเทศไทยด้วย ทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้ออย่างรุนแรง และปัญหานี้เองก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่คณะราษฎรใช้เป็นข้ออ้างในการปฏิวัติยึดครองอำนาจ และเปลี่ยนระบอบการปกครองของประเทศ ให้เป็นประชาธิปไตยในวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 สภาพเศรษฐกิจไทยระหว่าง พ.ศ. 2475 ถึง พ.ศ. 2500 หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครอง พ.ศ. 2475 ได้ 9 เดือน หลวงประดิษฐ์มนูธรรมเสนอเค้าโครงการเศรษฐกิจ หรือเรียกว่าสมุดปกเหลืองต่อรัฐบาลด้วยจุดประสงค์จะจัดเศรษฐกิจของชาติให้ดีขึ้น แต่เค้าโครงการเศรษฐกิจมีความเห็นไปในด้านสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ค่อนข้างรุนแรง ทำให้บุคคลในคณะรัฐบาลบางคนไม่พอใจ และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเองก็ทรงพระราชนิพนธ์สมุดปกขาวตอบโต้ คณะรัฐมนตรีจึงไม่ยอมรับเค้าโครงการเศรษฐกิจของหลวงประดิษฐ์มนูธรรม แต่อย่างไรก็ตามสภาพเศรษฐกิจโดยรวมหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ดีขึ้น เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจทั่วโลกดีขึ้น และจากการที่ไทยถอนตัวจากมาตรฐานทองคำโลก เมื่อ พ.ศ. 2475 ก็ช่วยให้ไทยขายข้าวได้มากขึ้น ด้วยรัฐบาลสามารถจัดงบประมาณรายรับได้มากกว่ารายจ่ายตั้งแต่ พ.ศ. 2475 เป็นต้นมา นอกจากนี้ยังได้ปรับปรุงภาษีให้มีความเป็นธรรมมากขึ้น ยกเลิกภาษีที่เคยเก็บสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์ แล้วใช้ระเบียบภาษีใหม่ที่เรียกว่าประมวลรัษฎากร สมัยรัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงคราม ได้ใช้นโยบายเศรษฐกิจแบบชาตินิยม โดยมีคำขวัญว่าไทยทำ ไทยใช้ ไทยเจริญ มีการยึดกิจการของชาวต่างชาติ รัฐบาลจัดตั้งรัฐวิสาหกิจ มีการจัดตั้งโรงงานขึ้นมากมาย โรงงานที่จัดตั้งโดยรัฐบาลเหล่านี้ประสบกับภาวะขาดทุน สมัยรัฐบาลจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ จึงเริ่มประกาศนโยบายส่งเสริมให้เอกชนและชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทย เมื่อสงครามมหาเอเชียบูรพาเกิดขึ้นมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างมาก เริ่มด้วยรัฐบาลอังกฤษและสหรัฐอเมริกากักเงินทุนสำรองของประเทศไทยประมาณ60%เพื่อตอบโต้ที่ไทยเข้าร่วมกับฝ่ายอักษะ และในเดือนเมษายน พ.ศ. 2485 รัฐบาลไทยถูกบังคับให้ลดค่าเงินบาทลงมาเท่ากับเงินเยนของประเทศญี่ปุ่น เพื่อให้ญี่ปุ่นสามารถซื้อสินค้าไทยได้ในราคาที่ถูกลง ญี่ปุ่นยังขอกู้เงินบาทไทยและคืนเป็นเงินเยน ทำให้ไทยต้องพิมพ์ธนบัตรออกใช้มากจนเกิดภาวะเงินเฟ้อ ขณะเดียวกันเพราะการลดค่าเงินบาททำให้สินค้าขาเข้าราคาแพง และสินค้าต่างๆราคาสูงขึ้น เพราะญี่ปุ่นไม่ยอมให้ไทยค้าขายกับใครนอกจากประเทศญี่ปุ่น และดินแดนที่ญี่ปุ่นยึดครอง ซึ่งใช้เงินเยนทั้งสิ้น คนไทยเดือดร้อนเรื่องภาวะการครองชีพ ค่าครองชีพสูงขึ้นมากนับจากพ.ศ. 2481 ถึง 2488 ถึง 1 เท่าตัว รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามแก้ไขปัญหาโดยการออกพระราชบัญญัติจัดเก็บภาษีจากประชาชนเพิ่มขึ้น และเข้มงวดมากขึ้น และยังเปิดบ่อนการพนันในกรุงเทพและต่างจังหวัด รวมทั้งใช้วิธีการอีกมากเพื่อดึงเงินมาจากประชาชน สภาพสังคมโดยทั่วไปก็เสื่อมโทรมลงตามภาวะเศรษฐกิจ เกิดการค้าตลาดมืด การกักตุนสินค้า และการฉ้อราษฎร์บังหลวง การดำเนินงานด้านเศรษฐกิจแบบชาตินิยม ได้ถูกยกเลิกเมื่อจอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ เข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม โดยประกาศใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติในพ.ศ. 2504 พัฒนาระบบเศรษฐกิจของไทยก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นระบบทุนนิยมเสรีอย่างเต็มที่